ไป เอาเรือหันเรือหันหัวออกหันหัวออก
หันหัวเรือเหรอ
หันหัวมึงน่ะออกไป นี่เรือเราชื่ออะไรเรือเราเนี่ยเรือแข่งนี่มันต้องเป็นเรือที่ชื่อที่น่าเกรงขาม
เรือมะขาม
มันต้องมีคำว่าหงส์
หงแดง
บอลไม่เอาบอลสิ
ไม่เอาบอลเหรอ
ไม่เอาบอลเลย
หงทอง
แอลกอฮอล์ก็ไม่เอา
หงสาวดี
มันเป็นชื่อเมืองเฮ้ยมีใครตั้งเป็นวะเอ้ยไอ้น้องมานี่ตั้งชื่อหน่อยวะ มึงเก่งมากนะมึงเดินลุยน้ำมาเฉยเลย
ตื้นน้ำตื้น
ตั้งชื่อเรือเขาหน่อยวะ
เกี่ยวกับหง
เป็นสิริมงคลเนี่ยไอ้มีหง
หงขาวค่ะ
หงขาว
หงขาวถิ่นที่เกิดมีกำเนิดอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แต่หงขาวใช่ไหม
ค่ะ
พวกเราขึ้นฝั่งดีกว่าพวกเราขึ้นฝั่งดีกว่าป่ะ เองดูพระเป็นไหมวะ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะพระของแท้อยู่ที่ไหน
แท้อยู่ที่วัดค่ะ
พระนี่ภาษาอังกฤษอะไรพระเนี่ย
พระภาษาอังกฤษมั
แล้วพระเครื่องอ่ะ
งมอเตอร์ เอกที่มีรุ่นไหนมั่งเนี่ย อันนี้รุ่นไหนเนี่ย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยขโมยเรือ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ขี้ขโมยในเรือผม อะไรนะ มันบังเฟรมแล้วมึงทำมาหาป้ามึงเหรอ
ทำมาได้ใหญ่เลย
เอานี่เองชื่ออะไรวะเนี่ย
ชื่อนิ่ง
ไอ้นิ่งเหรอ
ใช่
ไม่ร้านเองใช่ไหมเนี่ย
ไม่ร้านผมขายตุ๊กตานี่ก็ฝากไว้
นี่แผงเองเป็นแผงตุ๊กตาแต่ว่าแผงผ้านี่ไม่ใช่
ตุ๊กตา ใช่
สภาพเองไม่น่าขายตุ๊กตาหน้าตามึงอะน่าขายเนื้อหมา
ฝากร้านสักครู่
ทำไมอะ
ปวดท้อง
ปวดท้องเหรอ
แต่เดี๋ยวผม
ฝากตุ๊กตาให้
อันนี้ นี่พี่ให้พี่เจ้าของร้าน
โชคดีไป
เจ้าของพระไปไหนแล้วพี่
ไปแล้วเราก็ขายดิแล้วก็เราก็เป็นเจ้าของแผงไปดิ
เห็นไหม
เห็นอันนี้เนื้อดีเนื้อดีเนื้อผงด้านหน้านะผงสุพรรณ
แล้วด้านหลังอะ
ด้านหลังผงซักฟอก พี่
เฮ้ยน้องคนแถวนี้ปะเนี่ย
ผมคนแถวนี้นะครับพี่
แถวนี้ครับหน้าตาไม่ค่อยคล้ายคนแถวนี้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
ก็เปิดแผงพระพี่
ขายพระครับปล่อยพระเหรอ
ปล่อยพระพี่
เฮ้ยพระไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ
ไม่ใช่คือให้เช่าพระครับ
ให้เช่าให้เช่า อ๋อให้เช่าพระ
พี่เคยเล่นพระไหมพี่
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน อ๋อนี่ ให้เช่าว่างั้นเถอะ ใช่ใช่
ให้เช่าครับมีหลายรุ่นครับพี่
มีแท้ๆไหมแท้ๆไหม
แท้ทุกองค์ครับผม
นี่ปลอมปลอมทั้งตู้ถ้าแท้นี่พี่ดูออก
ทำไม
แท้นี่ต้องเดินบิณฑบาตได้
เหรอพี่ทำงานเกี่ยวอะไรพี่
พี่เหรอเกี่ยวกับพระ
ครับพี่ เกี่ยวกับพระพี่เปิดแผงพระ
เปิดแผงพระเหมือนกัน
เฮ้ย
เปิดที่ไหนอะพี่
พันทิพย์เหรอพี่
เปิดที่นี่แหละ
เปิดที่นี่เอ้าแผงพี่อยู่ไหนอะ
ก็นี่ไงนี่แผงกูเนี่ยแผงกู
พระ โอ๊ยอะไร
ไอ้บ้านี่แผงกู
นี่เจ้าของร้านตุ๊กตา
อ๋อ
ตามันฝากเอาไว้
หลานผมเองหลานผมเอง
โอ้หลานเองเหรอ
ไอ้นิ่งไอ้นิ่งไอ้
พี่เล่นพระมาตั้งแต่สมัยไหนเลยพี่
โอ้แต่รุ่นพ่อรู้จักเซียนตุ่นป่ะ
เฮ้ย นี่ลุงตุ่นนะเนี่ย
รู้จัก มึงรู้จักเหรอ
เฮ้อ รู้จักพ่อป่ะ
พ่อใครเนี่ย
แต่เพิ่มไง
อย่าบอกนะว่าลูกลุงเพิ่มเนี่ย ใครวะลูกลุงเพิ่มอ่ะ ลุงเพิ่มพรหมณีป่ะลุงเพิ่มพรหมณีอยู่หมู่3ป่ะ
ลุงเพิ่มพรหมณีใช่ใช่ใช่นามสกุลอะไรนะ
ลุงเพิ่มเลยลุงเพิ่มพรหมณีอ่ะ
พรหมณี
พรหมณีสีเขียวอ่ะ
ไม่ใช่พ่อคุณสีแดง
สีแดงเนี่ย
พ่อชอบพระเหรียญ
โอ้ไม่ชอบพวกพระผงเหรอ
พระผงไม่ชอบ
นี่ผงสุพรรณนะเนี่ย
ผงสุพรรณอ่ะด้านหลังอ่ะ
ผงซักฟอก
เล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้ว
เอา จริงปะเนี่ย
จริงที่
โอ้ตั้งใจมาใครเอาไปเล่นวะ
มึงเล่นกูเล่นเองเนี่ย
นี่ กระตุด
เฮ้ยเขาเรียกตะกรุดไม่ใช่เหรอ
ถ้าอาจารย์คงเรียก
ตะกรุด
ตะกรุดอันนี้กระตุด
ตะกรุด นี่ใช่ของอาจารย์คงป่ะ
อาจารย์คงกระตุดฮะของผมไม่ใช่กระตุดฮะ
อะไร
กระดึบ
เฮ้ย
กระดึบ
เอ้ยมึงก็เล่นไปเรื่อย
เกิดปาฏิหาริย์แล้วครับผม
เฮ้ยมีปาฏิหาริย์ด้วย
องค์นี้ฮะเมียตลกเช่าไปครับผมคุณมดครับผมรู้จักคุณมดไหมฮะ
โอ้ย
มีมัมภรรยาคุณหม่ำนี่แหละครับคุณมดเอาไปครับกระดึบไปบอกข่าวครับผมว่าคุณหม่ำเนี่ยซื้อบ้านให้ผู้หญิงราคา4
มดเมียมัมไอ้มัมคนดีนะเฮ้ย
ล้าน คุณมดรู้ข่าวครับผมก่อนที่คุณมดจะรู้ข่าวฮะคุณหม่ำจกมกรู้จักใช่ไหมฮะ
รู้จักรู้จัก
นี่แหละครับแอบมาเช่าครับผม กุมารทองกับนางกวักครับผม
จริงเหรอ
คุณมดรู้ข่าวคุณหม่ำซื้อบ้านผู้หญิงครับกับเมียน้อยคุณหม่ำกำลังอยู่กับเมียน้อยคุณมดจะตามไปตบเมียน้อยครับผม
เหรอ
เห็นจะๆเลยฮะ
นี่ มันรู้เรื่องราวของเขาหมดเลยเนี่ย
รู้ครับรู้ครับคุณมดไปถึงหน้าบ้านราคา4 ล้านที่คุณหม่ำซื้อให้
ว่าเป็นตุเป็นตะเลยเชียว
อ่า
คุณหม่ำกำลังจูจีดูดีกับเมียน้อยอยู่หน้าบ้านครับ
ครับ
นางกวักครับผมกับกุมารทองฮะกุมารทองเห็นท่าไม่ดีคุณมดอยู่หน้าบ้านเกิดเป็นเรื่องแน่ถ้าเจอกระโดดเข้าขวางครับผม
บัง
บังตาคุณมดครับผมคุณมดไม่เห็นเมียน้อยกับคุณหม่ำ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นฮะ
เป็นตุเป็นตะเชียว
คุณมดกลับไปเลยครับผม
โอ้โห
เพราะมองไม่เห็นเพราะบังตาครับ
เออเหรอ
นางกวักกลัวน้อยหน้าครับกระโดดกวักมือเรียกคุณมดมาตบเมียน้อยต่อหน้าคุณหม่ำครับ
คิดมาเองหรือว่า
ข้าต้องคิดครับผม
ต้องคิดมาเอง
ครับผมเมื่อกี้เอาผมพอกไปแล้ว
พระผงรุ่นไหนพอดังๆมั้ง
องค์นี้เนื้อดีมาก
อะไรนะ
ลองดูเนื้อดีมาก
พระอะไรเนี่ย
ฮะล่วง แจ่มเลยองค์นี้ได้ไปคุ้มเลยบอกได้เลย
พระอะไรนะ
พระล่วง
มันอยู่ไหน
มึงส่องดีๆสิ
ส่องแล้วไม่มีพระ
ก็พระล่วงไง พระล่วงไง เอาปล่อยถูกๆเอา999
คือมันมีแต่กรอบมาปล่อย999
มึงส่องใหม่สิ
ไม่มีพระเลยเนี่ย
ก็พระล่วงไง เอาเก็บไว้900เอา900พอ
นี่ดูดีพี่
พระอะไร
เดี๋ยวก่อน ชัวร์นะ
ชัวร์อันนี้ไม่หาให้ถีบ
อะไรนะ
ถ้าไม่หาให้ถีบเลย
เอาเต็มที่เต็มที่เลยเต็มที่เต็ม
ดูดีพี่
ดูแล้วนะ
ที่เลย
ไม่เห็นน่ะ
รู้ว่าพระอะไร
พระอะไร
พระแอบ
นี่หลวงพ่อแอบ
แล้วแอบไปแล้วแอบไปแล้ว
ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ผมก็ผ่านมาแวะมา
ให้ฟรี แล้วไอ้น้องมาทำอะไรเนี่ย
ก็มาเที่ยวมาในนี่แหละใกล้งานแข่งเรือแล้วเป็นนายท้ายเรือมาก่อนไง
เฮ้ยนี่ พี่กับนายท้ายเรือเก่านะ
เฮ้ย
พี่นี่แข่งทุกปี
นี่พี่เป็นนายท้ายมานานแล้ว
นายท้ายเรือนายท้ายเรือ
นั่งก่อนพี่นั่งก่อน
อยู่นี่ประจำแล้ว
เหรอ
ดูแลท้องน้ำนี่เลย
เรือพี่ชื่ออะไรเรือพี่อ่ะ
เรือพี่เหรอฉลองไง
เฮ้ยเรือฉลองแชมป์ทุกปีเลยนี่หว่า
จำมั่ม
นี่รุ่นเก่าแล้วมั้งเนี่ย
เรือเราชื่อ
หงขาวหงขาว
หงขาวอ่ะ หงขาวปีที่แล้วได้3ถ้วย กัดใกล้ถ้วยที่4ไม่ไหวอืด
เหนียว
รู้จักนายกจ้อนป่ะ
ฮะ
นายกจ้อน
รู้จักพี่จ้อนด้วยเหรอ
รู้จักสนิทกับนายกจ้อนเลย
มันเป็นใคร
พ่อไอ้จิมมี่ไง
จิมมี่
ไอ้จิมมี่ที่หัวเรือไง
พ่อจิมมี่อ้วน หัวเรือนะ
พ่อไอ้จิมมี่ไง
มันไม่ได้เป็นในท้ายนะ
มันไม่นี่เป็นนายท้าย
เฮ้ย
พ่อเป็นหัวเรือไงพ่อจิมมี่อ่ะ
เอ้ยไอ้อุตุตายแล้ว
จิมมี่ไง
ก็สอทอสมหมายปีที่แล้วก็ยังมาเชียร์อยู่
มึงพูดนี่กูไม่รู้จักสักคนเลย
พี่แชมป์มีนาจำได้ป่ะ
แชมป์โอ้โหย
เฮ้ย นี่เกือบ10 ปีแล้ว
พี่แชมป์มีนาให้พูดถึงเองบ่อยๆ ลูกไม่เพิ่มป่ะเนี่ย
นี่10 ปีแล้วกูยังไม่รู้เขาเป็นใครเลยเนี่ย
จำสจเอกได้ปะ
สจเอก
สจเอกสจเทพไง
มึงรู้จักคนเยอะมาก
รู้จักสอบจอ
อะไรวะ
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แผลไปเลย
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะน่ะแกจับได้วะ
อ๋อ ไม่อันนี้น้ำร้อนลวกมันมีน้ำร้อนลวกไง
แผลพี่ก็เป็นเหมือนกันเลย
เฮ้ย เหมือนกันเลยอ่ะ
เฮ้ยไปโดนอะไรมาวะ
ไม่ใช่ตรงนี้ อันนี้ตั้งแต่เกิดแล้ว
อันนี้โดน
มันเป็นอดีตไปแล้วนานแล้ว
ใช่ใช่
ปล่อยมันคนเรามันต้องมีอดีตทุกคนแหละแกก็มีอดีตไม่ใช่เหรอวะ
มีทุกคนนั่นแหละ
ทุกคนแหละ
ใช่เราอย่าไปสาวกันเลย
ดีแล้ว
ใช่อย่าไปสาวกันเลย มันยาวเปล่า
ยาวยาวช่วงนี้มันดูทุกเทปด้วย
ใช่ถูกต้อง มันว่างด้วยวันอาทิตย์ด้วย
คุยสนุกดีนะเรา ที่รัก
ใครที่รัก
ทำเป็นจำกันไม่ได้นะ ปากหวาน
ปากหวานอะไรฉันชื่อพับเพียบ
อย่ามาหลอกจำมั่มจำได้นี่ปากหวานนู่นด้านหลังหันไปดูเนี่ยปากเหม็นนั่งอยู่ ด้วยนะ
บอกว่าฉันชื่อพับเพียบเป็นแฟนพี่ท้องจ้า
นี่คิดดีๆ
ไอ้เนี่ยเล่นนะถึงเนื้อถึงตัวตลอดไอ้ตัวเนี้ย
เอ้าก็เป็นแฟนกัน มาหลบมาตรงนี้ดีกว่า
นั่ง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  น้องเขาหน้าตา จะทะเลาะเบาะแว้งกันเลย
แกมายืนคุยเลยกับแฟนฉัน
ผมห้ามมาแล้วพี่
ฮะ
เอ้า
เอานี่ผมบอกพี่ฟังผมห้ามมาแล้วมันไม่เชื่อผม
มันไม่เชื่อ
ในเมื่อเป็น มึงนี่อาตบนะมึงเนี่ย กูเรียนกันสามารถมาแล้วนุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ใครข่มขืนน้องสาวฉัน มันมีรอยแผลเป็นตรงข้อมือ มึงมาทำไมเนี่ย นี่คืออะไร แกข่มขืนน้องสาวฉันใช่ไหม
แกรู้ได้ไงวะฮะ
มันบอกยังไง
เอ้า
เข้าใจไหม
สรุปแล้วมึงเข้าข้างใครเนี่ย อะไร
ข้อมือแกมีรอยแผลเป็น
ก็ทำไมอ่ะไม่เกี่ยวนี่
แกข่มขืนน้องสาวใช่ไหม
ฉันจะไปข่มขืนน้องแกทำไม
น้องฉันบอกว่าคนข่มขืนน่ะมีแผลเป็นที่ข้อมือ
เอ้า
เนี่ย
นี่คนมีแผลเป็นนี่คนเดียวหรือไงมันก็มีกันเยอะแยะ
ไม่มีใครมีอ่ะ
มึงพูดอะไร
พูดอะไร
ที่มันไปกระซิบอะกระซิบแบบนี้ใช่ไหม
มึงต้องเอาเลือดหูออกเลือดหูออกเลยเหรอ
เฮ้ยทำไมมึงหน้าไม่ดำวะ
อะไรอ่ะ
มึงถือขวานอะ เฮ้ยฉันว่าตกลงกันดีๆกว่า
ไปสู่ขอแต่งงานแต่งงานกับน้องสาวฉัน
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น โอ้มึงเหนียวนี่หว่า
ไม่เหนียวหรอกไม่ต้องกลัวใจที่รักจ๋า
ไอ้เท่ง
เอ้ยชื่อไอ้ท้อง เมื่อไอ้แท่งไหนเนี่ย
ถ้าลงทีละขาเคกูปลอดภัยแต่ถ้าลงขาคู่เนี่ยกูตาย
เอางี้ไหมวันแข่งเรือแหละแกกับฉันอะมาพนันกันถ้าชนะแล้วก็ ไอ้คนนั้นออกจากหมู่บ้านไป
เอาแล้วถ้าแพ้
คนที่แพ้ออก
เอาใหม่เอาใหม่
ว่า
งานแข่งเรือแกฉันมาแข่งกันถ้าใครชนะ อยู่หมู่บ้านนี้
และถ้าใครแพ้
ออกจากหมู่บ้านนี้
ไปอยู่ที่ แล้วเจอกันวันนั้น
ไปพับเพียบกลับบ้าน
ถ้าฉันชนะแล้วก็แกต้องออกจากหมู่บ้านด้วย
แน่นอน
ถ้าฉันแพ้ฉันออก
ถูกต้อง กลับบ้าน
แกเป็นนี่วะ ไปกัดมันลูก ต่อย โหเล่นได้แค่ตายเลย
เอาละก่อนถึงวันงานน่ะ มีพระผงไหม
เอานี้องค์นี้ไป จากสุโขทัยเนี่ย
พระล่วงที่เนี่ย
รู้ได้ไง
มันไม่มีพระอยู่ข้างใน
เออไงนี่แหละเขาเรียกพระล่วง
ชอบเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ยเนื้อดีมากเลยเนี่ย
ดีสิสุโขทัยอ่ะ
เอาองค์นี้เป็นเดิมพันเลย
มันไม่มีพระ
นี่แหละเขาเรียกพระร่วง มึงดูเนื้อดิ ดีไหม เห็นป่ะ รุ่นนี้กูแตกเลยเนี่ย
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ถ้ามึงพูดอีกตามึงแตกแน่ตอนนี้
จำไปเลยวันงานเจอกัน
เจอกัน เฮ้ยได้ยินหรือยัง
อีอะไรฮะ
วันงานมึงเจอกูแน่
เออ
อ้าวมึงเข้าอ๋อมึง
ทำไม